เย็น
รีบแบกล็อกเสก
ขึ้นไปใหม่
แบกล็อกเสกด้วยนี่
อะไร
นี่ล็อกเสกดิ
หกแสก ในกระเป๋าเนี่ยประมาณ4-5 โลได้
โอ้นี่แบกขึ้น20 โลมากกว่ายี่ห้อ
5 โล
ใช้เวลาเกือบ40 นาทีอะ ตอนแบกขึ้นอะอย่างละ10 โลอะ
วัดถ้ำผาพุงนะครับ
บน
อำเภอวังสะพุง
มีขึ้นแล้วป่ะ
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
มีขึ้นแล้วป่ะ หมอดูไรลืมถือน้ำขึ้นมาครับ
เอามาอยู่เอามาอยู่ สู้ๆ กลางคืนมีไฟไหมเนี่ย
นี่ยังสวยอ่ะ แต่คิดไม่ค่อยเปิดหรอกเป็นพระหมอ
พระพระพระ
นี่ถ้ำเล็ก
ฮะ
ถ้ำเล็ก มีที่เดินจงกรมอย่างหลวงน้ำมาขึ้นมา
ถ้ำเล็กเหรอ ลึกไหม
เดินขึ้นไปถูกไหม
โอ้
เป็นที่ปฏิบัติธรรมของกุฏินี่แหละ
มันมีโพรงเข้าไปในถ้ำลึกไหม
ไม่ลึก
อ๋อ
ที่นอนเสือกับที่เดินจงกรม
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ถ้ำใหญ่นะลึก โอ้ตายตาย เพิ่งลงมาเมื่อวานนี้เลยเนี่ย
หยอดแอร์สิ
นี่ก็นั่งได้สมาธิจะยุ่งไหลอย่านั่งเลย ขึ้นข้างบนค่อยกับมีได้
มา
เจ๊หญิงตอนกลางคืนมานอนเนี่ย
จะได้ให้นอนบอกกลางวันนะ
เนาะก็คือ
แล้วกวดตาดกวดตาดกวดตาดกี่ชั่วโมงเนี่ย กวดตาดเวลาไหนบ้าง
ตี 5:30
ถึง
บ่าย 3
ในต้นหาหน่อไม้ไม่ต้มบ้านพอดีเนี่ย
หน่อไม้เยอะเลย
กลับบ้านไปไม่ได้หน่อไม้
เดินนี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
มีห่อกับจงอางเยอะ
เนาะ อยู่ในถ้ำคือ
มีพวกสัตว์ป่าไหม
ส่วนมากจะเป็นลิง
เป็นลิง
กระบางชะนี มีก็มีพวกอีเห็นแล้ว
เหรอ
นี่เดินลงมาตี 3ลงมาเพื่อก็เป็นอย่าง นี่เสียงลิง
หาปิดวะสูบบุหรี่ไปด้วยดูดขึ้นไปด้วย
นั่งสมาธิกันเห็นอย่างก็บอกต้องพูดเด้อ เงียบไป
บ่นั่งนำหรอกเสียว
นี่คือกูอยากมานั่งสมาธินะ
เดี๋ยว
เออ
สงบ
ขอเงียบๆให้กูตื่นจากสมาธิก่อนค่อยชวนคุย
เดี๋ยวพาเดินชมอยู่ไม่นั่งสมาธิ ถ้ามีอย่างมารบกวนเขาก็ปล่อยจิตผ่านไปพุทโธพุทโธ
เสียงดัง อ๋อ มองแผ่เมตตานี่แหละ
บอกตอนเข้าสมาธิไหนพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆมันจะลืมทุกอย่างเอง
ใช่ใช่
ของอัตโนมัติ เออดูน่าเด็ก เสียงตีบอลนี่ยืนรอเป้าเลย
เอาเกม
เดี๋ยวสึกไป
หน่อไม้อะกินได้เบิดหมู่บ้านเลยเนี่ย หน่อนึงเนี่ย
กี้ชอบเหนียว
เป็นอาหารกินเดินมาเหมื่อยไปนี่เกียร์
สูบมาเติมพูดแต่
มา มาขา
นี่นะแต่บวชมา
แต่แปลกเลยถ้าเกิดร่างกายเราผอมนะมันบอกค่อยมีโรคมีภัย
หุ่นลีนอ่ะ
มันทำอะไรก็ง่าย แต่น้ำหนักเพิ่มขึ้นโอ้ อุปสรรคเยอะอยู่ไหม
เดี๋ยวพี่จะลดเนาะคุมอาหารเนาะ
ถูกแล้ว
มึงถ้ามึงอยากฟิตอ่ะ
โอ้ขนาดคุมถ่ายลงเฟซบุ๊กมีแต่แนวกิน
ถ้ามึงอยากฟิตอ่ะมึงต้องวิ่งก่อนมึงค่อยไปเตะบอลไม่ใช่ไปเตะเลย
มึงบอก
ไปเตะแล้วก็เดินพอหย่อยๆไอ้แหย่แล้วก็นับก็ออกจากเกม
เตะบอลมันบอกให้เผาผลาญหรอ
เตะอยู่แต่ว่ามันเกมมันน้อยใช่ไหมแป๊บเดียวก็แพ้ก็ได้ออกได้มาพัก
เตะบอลเจ็ดคนมันสื่อเนาะ
มัน มันไม่ได้อยู่นานไงมันไม่ได้ยืนนานไง
มันต้องยืดก่อนเลย มึงบอก
ได้วิ่งคนละกี่บอกกี่ก้าวแม่งจบเกมแล้ว
โอ้
อย่าไปกลัวดิอย่าไปกลัว
อ๋อ อืม
ขึ้นรอบที่สองนี่ผมมีพักเลยนะคันขึ้นนะ รอบแรกเป็นอะไรอะ
อ่า
มีหลวงพี่องค์หนึ่ง บลงไปบิณฑบาตจากเขื่อหลวงตาขึ้นมาเบิ่งมาม่าเต็มถ้ำเลย หอบ ชาวบ้านขึ้นไปหอบ7-8 คนเอาขนลงมาเบิดของ
ถ้ำใหม่เยอะแยะเลยนะ ครับถ้ำ
เหตุทางขึ้นถึงใช้งบเยอะอยู่เนี่ย
เยอะนี่
บ่ธรรมดาเลยเหรอ
มึงเงี้ย ทางเขา ในเหล็กนี่ก็ถึงแล้ว ในเหล็กนี่ก็ถึงแล้ว แต่อย่ามองขึ้นข้างบนเนี่ยมันมีท้อ รู้อยู่ว่าสืบอะไรเลยอะ
เอาถ่ายรูปดิ
ภูบิดหนักกว่านี้อีก
เนาะ
ภูบิดหนักกว่านี้
ไหนไหน
ถ่าย เอา
ว้าว
โอ้แข็งแรงนะ
โอ้โห
200 เมตรความสูง
สำแหกครับสำแหก
เลขบัญชี 775-008-9356 อ่ะ
ว้าว
กสิกรไม่ได้ใช้แล้ว
ไปถึงยอดแล้ว
โอ้
มีประมาณ200 เมตร
เอาเงินไปทำอย่างอื่นวะ
บอก
ลงทุนทำมาหากินวะ
ล้านสอง
มาให้กินไหนยังไม่ไปเกาหลี
ได้เยอะอยู่หวะ เมื่อกี้
ไม่ได้ไม่ได้ให้เหรอ
ได้หลายทางอยู่
นี่จะแบ่งเที่ยวคนละ250,000นะ
หุ้นสหกรณ์อีก300,000สหกรณ์มีหุ้นอีกเด้
พ่อนะ
พ่อฝาก กว่าจะ ตอนนี้แกอยู่สหกรณ์แกก็ฝากเดือนละ1,000 2,000 ก็แสนหุ้นสหกรณ์ประมาณ300,000
พ่อนะ เอาเกษียณแล้วยังมีบ่
อ๋อก็แกก็ยังอยู่ในสหกรณ์อยู่ไง
บอก เห็นเขารวดว่าเงินสหกรณ์อย่างนี้แหละ
หุ้นสหกรณ์300,000รวมชาวมนกิจก็น่าจะเป็น 1.5 ล้าน เงินซอง เงินรุ่นให้ก็สิได้ 1.6 ล้าน 1.7 ล้านพวกนี้
เงินพ่อท่านยอดที่จริงมันแสนกว่าบาทแต่เขาลงให้แค่80,000
ก็จะได้ 1.6 ล้าน 1.7 ล้านพวกนี้ แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่ารถยาริสเป็นหนี้ไหม เป็นชื่อใคร
เหลืออยู่200,000 กว่าถ้ามีประกันก็จะหมดหนี้เลย
เป็นชื่อใคร เป็นชื่อใครอ่ะ
ไม่มีประกันไหม
เราบ้านหมดยัง
บ้านเลยแสนกว่าบาท
อ่าละ แล้วยาริสเป็นชื่อใครอ่ะ
เลยชื่อพ่อ
เขาก็จะมาไล่หักลบกบหนี้กันนั่นแหละ
แต่ผมมีประกันถ้ามีประกันก็จะหมด
ก็เหลือ ใช่
หมดได้ไว้
เฮ็ดไว้ก็ไปปิดได้
ปิดละส่งไปเรื่อยๆเนี่ย
มันของขี่ขี่ด้วยนี่ ฮะ มันของขี่ขี่ด้วยนี่
ไปไปไปต้น
โอ้
อ่อนแอ
ว่าปะ
มันสิบ่ฮอดนี่
เตะบอลแบบไหนคือเหนื่อย
เหยียบไปแล้วนะเสื้อน่ะ
ไปนั่งกินแต่เบียร์ซื้อเวยตีบอลนะ
แล้ววะทำให้ไปเกลี่ยลูกบอล2 นาที
แห่งเตะแห่งอ้วนเนาะ
ตัดเดียวข้างสนามมันเลย
นั่งองค์เดียว นั่งองค์เดียวเลยเหรอ
แม่นมีแต่นี่ขึ้นมา
บ่เป็นไอ้ กฎของไอ้วัดเลยเหรอหรือไงเพื่อนให้มานั่งเหรอ
แล้วแต่ หลวงนะเขาก็อยู่มา7 ปีแล้วเนาะ
เวลานั่งเห็นอย่างแม่งเออนั่ง
เห็นก็อย่าพูดพุทโธพุทโธอย่างเดียว
เห็นบ่เขาเห็นบ่ล่ะ
ขอเฮ็ดหยังเขาก็ได้หรอก
เห็นไหมเห็นไหม หรือว่าบ่เห็นอย่างเลยตั้งแต่มานั่งน่ะ
พุทโธ นั่งสมาธิสลึมสลือส่วนมากจะเจอแต่บ่พูด
เขาเห็น จังหวะเรากึ่งหลับกึ่งตื่นหน่อยใช่ไหม มันจะเป็นจังหวะนี้
แล้วถ้าเรากำลังจะเข้าสมาธิมันเหมือนมีอะไรเดินผ่านบูบบับบูบับ
จังหวะกึ่งหลับ จังหวะกึ่งหลับกึ่งตื่นนั่นคือเป็นจิตที่เรานิ่งที่สุด
ถ้าเห็นไม่ต้องพูดเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เขาไม่มาทำอะไรเราหรอกมาขอส่วนบุญ
เขาไม่หยอก
แสดงว่า นั่งถึงอยู่ว่าอัปะพาปะ
ก็เดินจงกรมฮอดตี 4เนาะ
แสดงว่าใช้ได้อยู่ แสดงว่าเข้าถึงสมาธิ โอ้ถึงแล้วครับ
โอ้
ยอดเขา ถ้ำผาพุง สวยมาก มีห้องน้ำด้วย
โอ้
นี่ครับต้น
ไม่ไหวแล้ว
นักฟุตบอลนะ
ฮะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว โอ้
ยืดเส้นก่อน
เดี๋ยวพาเข้าไปดูพระพุทธรูปในถ้ำสวย
เดี๋ยวค่อยไป
งานปั้น
กราบพระนมัสการก่อน
โยม
สำรวจบริเวณ
ไม่เหมือนนี่เลยปวดไม่มี
ถ้ำครับ
เล่นเฉาเกม
เป็นวัดเก่าแก่ เห็นว่าเกิดมาได้ 30-40 ปีแล้ว มีพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์ ประยุทธ์ ได้มาก่อตั้งเป็นครั้งแรก โอ้มีถ้ำลงไป อันนี้เป็นจุดนั่งกรรมฐานนะครับ
เล่นของกลาง
อันนี้
เข้าไปใกล้
ภายในถ้ำ
สวยอยากให้เขาไปดูสวยมาทันทีผมก็ไปเสียเที่ยวเลย ขึ้นมาเนี่ยอันนี้แล้วเนี่ย
มืดมาก
อีก400 เมตร
เย็นมากครับมีลมทะลุออกมา
อันนี้นะ400 เมตร
เอาต้องขึ้นอีกแล้วนะ
แสดงว่าฝั่งนั้นน่าจะ มีช่องลมเข้ามาได้
รอบนี้จะชันกว่าเดิมมีบันไดแล้ว
อันนี้เหมือนโต๊ะสนุกเลยเนี่ย เหมือนไม่ใช่โต๊ะสนุกนะ
แต่ก่อนก็โยมเข้ามาถวาย ต้องไปบิณฑบาต
ลมมาจากไหน
มันมีปล่องถ้ำไง
อ๋อ
ลมจะออกแต่ช่องนี้ช่องเดียวก็ถึงบอกว่าไม่มียุง
ปานแอร์ธรรมชาติเลยว่ะ
เย็นเย็นเรารู้สึกสงบ นี่โยมนั้นทำห้องที่โยมนั้นมานอนตรงนี้ ที่เขาขึ้นมาฟังธรรมะทำมือ
โอ้นี่นอนตรงนี้
นอนมีหลายห้องเดี๋ยวพาเข้าไป
เราเปิดไฟก่อนโอ้ลืมเปิดแฟลชเอาเปิดไม่ได้นะ
มื้อไหน
ถ่ายวิดีโอเปิดแฟลชบ่ได้
โตว่างไหนโตก็มาจำศีลแปดกับพ่อก็ได้ จาก2 มื้อ 3 มื้อก็ได้นุ่งขาวห่มขาว ฉันข้ามเดียว แต่เขาฉันเลยเขาฉันเลยนะ
บ่ กี่วันนะ3 วัน
เขาขึ้นมาเมื่อกี้เขาเพิ่งลงเมื่อวานเนี้ย เขาลงไปเมื่อวานนี้ตอนบ่าย
มันต้องได้ลามาเหมือนมันยุ่งยากมากทำงาน
บอกว่ากันมื้อไหนหยุดมื้อหนึ่งก็ได้เขาขึ้นมานอนดู
ได้วัน2 วันเท่านั้น
เอ้าไม่มีไฟ
สงบ
อาจจะมาวัน2 วัน สายพญานาคแม่นบ่ สายบุญแม่นบ่ ทำบุญดี
ไปวะ
เออ
มีบริจาคข้าว
ไม่กลัวอย่างเออ สายบุญสายพญานาค นี่แหละ
ของเราเสียน้ำไหน
บุญ กูลืมเอาอันนั้นมา
สองขึ้นไปข้างเท้าจะดี
ไปลึกไหมเนี่ย ลืมเอากระเป๋ามา
ฮะ
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนนะ
เอาไหมบอกหายล็อกถึงไว้นะเดี๋ยวออกมาก็ดี
โอ้ เอากระเป๋าก่อนดีกว่า
ถึงไปยังไงหรอ
สายพญานาคมาต้นเนี่ยมาทำบุญของแท้เนี่ย
สถานถ้ำนี่แหละ
อืม
แล้วก็จับสิ่งที่เราไม่หลัก
เอากระเป๋าก่อนครับเพราะว่า มีของล้ำค่าอยู่
มันมีอย่างหรอ
ปะ
เที่ยอย่างนั้นเลย เหมือนว่าอีกไหมที่เอาไป ต้องใจถึงแม้เป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างให้มันตรงมาเอง
ต้องมีวิชาเอาไหม
คุณบอกว่าถ้าคุณบารมีถึงคุณเอา
เหล็กไหลต้องมีวิชาเอา
ให้คนเอง
บารมีคุณถึงคุณเอา บางอย่างมามีน้อยตกใส่หัวก็มี
มี ต้องมีหินย้อยหินดำนะ
ฮะ ส่องขึ้นข้างบนไหม
ไฟถึงนี่เลยบ่
น่าจะเอาไฟฉายมาด้วยเนาะ
ลืมเอาไฟฉายมาพี่
โอ้ยหลวงพี่ก็ลืมมาให้ครับไม่ใช่
เชิญครับ มีค้างคาวไหมเนี่ย
หลวงพี่ก็นอน
มีค้างคาวไหม
ค้างคาวมีเป็นพันนี่แหละสองขึ้นถ้ำเห็นครับค้างคาว
เสียงอะไรนะ
เสียงน้ำเสียงค้างคาว ทางเปิดไปแล้วค้างคาวมันจะบิน มาลงมาดูหน่อย นอนนี่ก็ได้เนี่ย หลวงพี่ก็บังเดี๋ยวนอนนี่แหละ
โอ้
จุดเทียนเนาะจุดเทียนแล้วก็เดินเนี่ยรอยเทียนจุด
โอ้
นี่มีน้ำหยดนะ
เป็นที่เล่นชั้น
เดินจงกรมก็เดินตรงนี้แหละ
เป็นที่นักเล่นชั้นดีแล้วเนี่ย
แต่ต้องปิดไฟปิดไฟแล้วจุดเทียน
ถ้าเล่นไฮโลอยู่
เป็นพระบทไฟใช้ความแสงสว่าง
ถ้าเล่นอยู่ไฮโลอยู่นี่ไม่มีใครจับได้แล้วนะ
อืม
ชั้นดีเลย
ความคิดก็บาปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่มันเหมาะมากอะเหมาะกับนักเล่นเลย
ได้หรอตกใจที่ด่า
อาบน้ำอยู่นี่เหรอ
อาบน้ำในห้องน้ำอ่ะ
น้ำใสมากครับน้ำจากถ้ำ
ห้องน้ำอยู่ข้างนอก
กินได้ไหมเนี่ย
อย่าไปกินนี่น้ำหยดเฉย
น้
น้ำหยดจากหิน ก็น้ำสะอาดเลย
ำอย่างใส
ตรงนี้ก็เป็นห้องนึงมีหลายห้องนั่นก็เตียงอ่ะ นะข้างบนไหนครับ
เตียง ห้องนอนเหรอ
หลังพระ นั่งภาวนา
นั่งภาวนาแต่ห้ามนอน
นอน
นอนได้ด้วย
หลวงพี่ก็เพิ่งลงไป3 องค์หลวงพี่เนาะ
กล้านอนอยู่บ่
อ๋อผู้ไหนบอกว่าก็มาอยู่องค์เดียว
รอ บ่กล้านอนอยู่บ่
มึงก็เชื่อถามหลวงน้าดูไหม เพิ่งลงไปนะเหมือนดีหมดเนี่ย ฉันเดี๋ยวน้ำเปล่า
เหมือนบ่เหมือนมาถือวะ
หวาน
มาสวดนั่งสมาธิได้หลับกลับมากล้านอนอยู่นอนหลับเลยนะ
บอกให้ก็นอนนี่แหละเย็น
ชื้นเลย
บอกให้นอนนี่นอนไหน
นอนกุฏิเลย
กุฏิไหนก็นอนนะ
ข้างล่างอ่ะ
บ้าผู้ใดเดินขึ้นเดินลงมาแล้วทั้งว่าอดข้าว3 มื้อ ติดบาตร3 พัน
นอนข้างบน
บ่เสียถามหลวงหน้าไหมว่านี่ หลวงตายังมาเก่งเนาะขึ้นมาเฮ็ดได้บ่ยันเนาะ คันจิตเฮาสงบเฮาบอกว่ามันกลัวอย่าง จิตเฮาบริสุทธิ์อะ
เสียงน้ำ
พระที่บวชหลายๆพรรษา พระที่บวชหลายๆพรรษาศีลเขาบริสุทธิ์บางองค์อ่ะบอกละ สู้เขามาบวชใหม่ๆศีลเขาบริสุทธิ์เด้ ไม่เสียทั้งตาก่อนใช่ไหม
เสียงน้ำเสียงค้างคาว
เสียทั้งคำ
ไม่ได้เอาไฟฉายมา มืด
ทันได้ไหมทั้งตา ไหนรถท้อป่ะ ก่อนเราก็ขึ้นมาครับนี่แหละโยมเขาขึ้นมาบ่อย เริ่มชราแล้วโยม เห็นไหมตรงนั่งสมาธิสมาธิ นี่ก็นั่งสมาธิ ฝึกความสงบอย่างให้เล่นหน้านี่ออกไปหลอดข้างนอก
ที่นั่งสมาธินะครับ
อย่าสูบบุหรี่นะครับเด้อ เดี๋ยวนะเขาจะ
โอ้ทะลุละ โอ้สวยจังต้น ต้นถ่ายรูปให้หน่อย ต้นเอากล้องต้นก่อน
เนี่ยมาถ่ายนะ
สวยมากครับอันนี้คือเป็นทางทะลุ ของทะลุ เป็นทางปากปล่องถ้ำที่มีลม ผ่าน นี่นะครับจุดที่ผมว่าจะนั่งภาวนานั่งสมาธิ
ไปแล้วหมดชัดเลย
จุดนี้